Recording.
สวัสดีครับเพื่อนๆพบกันอีกแล้วครับกับช่องวัยรุ่นหนีเที่ยวนะครับ
วันนี้นะครับเราก็จะไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะฮะเช็คระยะ 6,000 กิโลนะฮะ แต่ ของผมมันไม่มีขึ้น oil service ฮะผมก็เลยไม่แน่ใจว่ามัน 6,000 หรือ 7,000 แต่ตอนนี้มันอยู่ 6,000 น่าจะ 6,700 แล้วครับหลังจากกลับมาจากทริปอีสานนะฮะก็คือชัยภูมิขอนแก่น เดี๋ยววันนี้ครับเราจะไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะฮะแล้วก็ให้เขาเซตค่าไอตัวที่มันขึ้นเป็นประแจ แล้วมันค้างอยู่หน้าจอนะครับให้เขาเซตใหม่ด้วยนะฮะ
ก็ตามนี้เลยครับตอนที่เราไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องช่วง1,000 กิโลเนี่ยก็เป็นทริปที่เราจะไปปางอุงนะฮะแต่เราแวะไปเชียงใหม่ก่อนนะครับเพื่อไปหาเพื่อนนะฮะ
ผมก็เอาน้องดำซ่า แฟนผมก็ตั้งชื่อให้นะ
แล้วก็ทำการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเลยครับ แต่ตอนที่ออกมาจากศูนย์ service นะฮะผมก็ไม่ได้สังเกตนะครับว่าจะมีรูปประแจแต่ว่า oil service มันหายไปแล้วผมก็ไม่ได้สังเกตนะฮะ ก็กลับมากรุงเทพครับก็สอบถามทางศูนย์ Honda นะฮะเขาก็บอกว่าศูนย์ที่ใกล้ที่สุดนะครับก็คือ ตรงแถวสงประพานะฮะใกล้ๆแถวบ้านผมช่วงนั้นนะครับเขาก็จะทำการเซตให้เรานะฮะแต่ผมคิดว่าไม่เป็นไรครับ 6,000 โลแล้วกันแล้วค่อยมาเซตดีกว่านะฮะก็เป็นไปตามนี้เลยครับ
โทษนะครับ ผมมาเช็คระยะ 6,000 โลครับ
พอมาถึงนะครับเราก็มาโต๊ะ service นะฮะเขาก็จะขอชื่อนะครับรุ่นรถเบอร์โทรนะฮะ แล้วก็วางกุญแจไว้ครับ
ครับ
ตอนที่ผมมาเนี่ยน่าจะเป็นคิวที่4ได้ครับ ก็คงต้องนั่งรอก่อนครับ ศูนย์นี้เป็นศูนย์ใหญ่นะครับตรงแถวดอนเมือง
ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่ร้าน ห้างหุ้นส่วนสานต่อยานยนต์นะฮะมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ตอนนี้แบตเตอรี่ใส่รุ่นไหนผมไม่แน่ใจเดี๋ยวสอบถามเขาดู ตอนนี้เราเป็นคิวที่4นะฮะก็รอ น้องดำซ่าก็จอดอยู่ตรงนั้นครับ
ทางหน้าร้านนะครับก็จะมีแบตเตอรี่นะครับสำหรับไว้เปลี่ยนกับรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะฮะ เดี๋ยวผมจะเข้าไปสอบถามครับว่ามันเป็นรุ่นไหนนะฮะ ไหนๆมาถึงร้านแล้วนะครับก็อยากจะดูรถที่ผมจองแล้วไม่ได้นะครับก็คือ ADV 350 นะฮะ ก็จะไปดูดีว่าเขาขายเท่าไหร่นะฮะ ก็จะมีข้อมูลให้เพื่อนๆทราบด้วยนะครับว่าช่วงนี้ ADV จะมามากมาน้อยยังไงนะฮะ
ข้างหน้านั่นนะฮะมันเป็นรุ่นไหนอะครับ
ค่ะ อ่ารถไฟฟ้า
เหรอฮะ
ใช่ค่ะ
อันนี้คันเท่าไหร่ครับรถไฟฟ้า
รถไฟฟ้าตอนนี้ยังราคายังไม่มาเลยค่ะพี่
เหรอแต่มีแบตเตอรี่ไว้
ใช่
ให้ service
คือตอนนี้คือเขามาตั้งแบตไว้ก่อนค่ะในส่วนของรถตอนนี้ต้องรอเห็นเขาบอกน่าจะเป็นช่วงเดือนเมษายนนะคะพี่
อ๋อโอเค รูปแบบมีไหมฮะ
ไม่มีเนี่ยตอนนี้ยังไม่มีอะไรมาเลยใช่ค่ะมาแต่ตู้อย่างเดียว
ผมขอดู ยังไม่รู้เลย โอเค <laughs> โอเคครับขอบคุณครับ
ครับ
ช่วงแรกๆนะครับเราก็นั่งรอรอไปรอมานะฮะก็เลย ไปถ่ายนู่นถ่ายนี่ดีกว่าครับก็เลยสอบถามเขานะฮะเรื่อง ADV 350 นะฮะเขาก็บอกมาว่า ADV 350 ตอนนี้ยังมาน้อยนะครับมาครั้งหนึ่งก็ประมาณอยู่แค่10คันนะฮะโควต้าที่จองนะครับจะเป็น Forza ซะเยอะกว่านะฮะทางโรงงาน Honda เขาก็เลยเร่งผลิต Forza ออกมาเยอะครับเพราะว่ายอดจองของ Forza นั้นเยอะกว่า ADV นะฮะแต่ความคิดของผมนะฮะผมคาดว่า ADV น่าจะจองเยอะเหมือนกันนะฮะ350 เนี่ยแต่เขาก็บอกมาครับว่าตัวเลขเนี่ยทาง Forza เนี่ยจองเยอะมากกว่า ADV 350 เยอะเลยนะฮะผมสอบถามราคา ADV 350 เงินสดนะฮะเขาบอกเขาไม่ได้บวกเพิ่มนะฮะก็จะมีค่าทะเบียนกับพรบครับที่บวกเพิ่มแค่นั้นเอง ที่ถ่ายอยู่ตอนนี้ครับก็คือ New Scoopy i นะฮะราคา 55,000 ครับมีชุดแต่งให้ด้วยนะฮะแต่ว่าชุดแต่งเนี่ยเขาขายแยกต่างหากนะฮะ เบ็ดเสร็จเนี่ยเขาบอกว่าชุดแต่งเนี่ยก็โดยประมาณอยู่ 8,000 หรือ 9,000 เนี่ยผมจำไม่ได้นะฮะ ก็จะมี rack กันล้มครับ roll bar จับโทรศัพท์นะฮะแล้วก็มีปี๊บหลังนะฮะรวมเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยก็ 8,000 9,000 เนี่ยแหละฮะโดยประมาณ ส่วนรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับผมก็สอบถามแล้วนะฮะเขาก็บอกว่าน่าจะเปิดตัวช่วงเมษาครับก็จะเป็นช่วงมอเตอร์โชว์ช่วงนี้แหละฮะที่เมืองทองนะฮะ เรื่องราคาและรูปแบบนะครับทางร้านก็แจ้งมาว่ายังไม่ทราบอะไรเลยนะฮะแต่ว่าเป็นรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะฮะก็น่าสนใจนะฮะแล้วยิ่งเป็นของ Honda ด้วยนะครับยิ่งน่าสนใจใหญ่เลยฮะถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับรอติดตามดูด้วยนะครับว่าสวยแค่ไหน ตอนนี้ก็ถึงคิวน้องดำซ่าแล้วครับ โทษนะครับพี่ครับอันนี้ผมสอบถามหน่อยได้ไหม มันขึ้นประแจอยู่ที่หน้าจอแต่ว่ามันไม่ขึ้น oil service อ่ะพี่ อันเนี้ยมันเกี่ยวกับอะไรครับ
ก็คืออาจจะมาก่อนรอบมันครับ
ถ้าสมมุติว่าผมเปลี่ยนไปคราวนี้เนี่ยแล้ว รอบ12,000มันจะขึ้นว่า oil service ให้ด้วยป่ะฮะ
ขึ้นครับ
อ๋อแต่ทำไม 6,000 มันไม่ขึ้นเพราะว่าเขาไม่ได้เซ็ตไอ้ค่าประแจออกหรือเปล่า
ก็คือบางทีเรามาเปลี่ยนก่อนรอบ
อ๋อเหรอฮะอ๋อครับครับขอบคุณครับ ไม่ใช่ครับรับประกันอยู่ตรงนั้นครับ โทษทีฮะ
อ๋อ
อันนั้นมันเป็นประกันรถ
อันนี้เราไม่แน่ใจว่ารอบที่แล้วพี่เปลี่ยนที่ไหน
ผมเปลี่ยนที่เชียงใหม่ครับ
ครับก็อาจจะลบ reset ไปให้ก่อนแล้วถ้ามันขึ้นนะ เราอาจจะไม่เห็นตอนที่เขาลบหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ใช่
ปกติมันจะขึ้นตลอด
ครับ
จะขึ้นตามรอบมัน
ครับผม
อันนี้ผมก็ลบให้แล้วลบลูกกุญแจให้หมดแล้ว
อ๋อลบแล้วนะฮะ
6958
ครับผม
โอ้นี่ไม่ได้ใส่รายละเอียดเลยเหรอ
ที่ศูนย์เชียงใหม่เหรอฮะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเขาให้มาแค่เนี้ย
สะอาดเลย พี่จะใช้น้ำมันเป็นสังเคราะห์หรือว่าแบบธรรมดาดี
สังเคราะห์ครับพี่
ครับสังเคราะห์จะใช้ได้ 5,000 โลนะครับ
ครับอันนี้จะเพิ่มจากเดิมเท่าไหร่ครับพี่ จากสังเคราะห์กับธรรมดา
เพิ่ม อ๋อ ของสังเคราะห์เนี่ยจะใช้ได้ 5,000 โลของธรรมดาเนี่ยจะใช้ได้ประมาณ 3,000 โลวันนี้เราไม่แน่ใจว่าได้เปลี่ยนเฟืองท้ายมามั่งยังรอบแรก
รอบแรกใช่ไหมฮะเปลี่ยนเป็นสังเคราะห์
เปลี่ยน สังเคราะห์แล้วก็กรองน้ำมันเครื่องได้เปลี่ยนไหม
อันนี้ผมไม่แน่ใจ
อันนี้จะเปลี่ยนไปเลยไหมหรือว่าเพราะว่าเราจะได้รู้ในข้อมูล
ได้ครับได้เอาเลย
ได้เนาะก็ มีน้ำมันเครื่องสังเคราะห์นะครับ
ครับ
แล้วก็เฟืองท้ายก็ใช้สังเคราะห์เนาะ
ครับผม
กรองน้ำมันเครื่อง
ครับ
โอเคมี3อย่างนี้
ครับผม
รอบนี้ก็มีแค่นี้แต่รอบจะไปอีกทีนึงก็รอบ12,000จะมีหัวเทียนด้วย
ครับผม
เพื่อนๆคงสงสัยนะครับว่าทำไมผมจำไม่ได้ ผมมานั่งนึกตอนหลังครับ ก็น่าจะเปลี่ยนทั้งหมดครับ ทั้งน้ำมันเครื่องน้ำมันเฟืองท้ายนะฮะ แล้วก็กรองน้ำมันเครื่องเพราะว่าตอนที่เช็คบิลมาเนี่ยก็ใกล้เคียงกับครั้งนี้ครับที่เราเปลี่ยนนะฮะ
แต่ดำมาดีครับดำแสดงว่ามันช้าล้างข้างในดี
อืม
น้ำมันที่ดีต้องช้าล้างจนออกมาดำ
ครับ
แต่ถ้าน้ำมันออกใสๆแดงไม่ใช่แล้วแดงๆไม่ใช่แล้วบางคนเจอน้ำมันปลอม ไหนไหมบางคนไม่เปลี่ยนเนี่ยมันจะอยู่ในเนี่ยประมาณเกือบ200มิลลิลิตรเลยใส่ของใหม่ไปเนี่ยบางทีมันก็ไปปนกับของเก่าในกองกลายเป็นว่า
ครับ
น้ำมันอายุของน้ำมันจะสั้นลง
อ๋อโอเค
แนะนำให้เปลี่ยนดีกว่า
ครับ อันนี้คือทำความสะอาด
ใช่ครับ
อ๋อ น้ำมันใช่ไหมฮะ
ครับผม
น้ำมันเฟืองท้ายนี้ใช้เท่าไหร่ขนาดกี่ซีซีพี่
270
270 อ๋อ
อ๋อแต่ตัวนี้ตัวใหม่180ครับ
อืม
180แต่ตัวเก่ามันจะใส่เยอะกว่า
อ๋อเหรอฮะ
ครับผม
ห้องเกียร์ไม่เหมือนกันเหรอครับ
ใช่ครับผม
จำนวนที่ใส่ไปนี่กี่ลิตรฮะ
1.5 ลิตร
1.5 ลิตร
ครับ ถ้าไม่เปลี่ยนกองนะ 1.3
อ๋อ
เกือบหมดอ่ะขาดอีก โอ้ดำเลย นี่ดำดำมาก
จอดไฟแดงเนี่ยมันค่อนข้างสั่นกันนะพี่
สั่นก็คือ ตัวเนี้ยอย่างที่บอกแรงม้ามันเยอะการสั่นเนี่ยมันมีหลายสาเหตุอย่างเช่น
อืม
ชุดข้าง
อืม
เราเดินทางไกลๆเงี้ย
อืม
พวกจระบีมันอาจ
อ่ามัน
จะแห้งไปบ้างต้องเอาออกมาอัดจระบีหรือว่ามาทำความสะอาด
อ่าฮะ อืมที่ไอตัวจานมันชอบ
ขาดตรงนี้
เคยเห็นไหมพี่
เคยเห็นครับแต่ว่าส่วนมากผมเจอแต่ไม่ใช่คนขับธรรมดา
อ๋อแบบออกไฟแดงปุ๊บบิดเลยอ่า
ส่วนมากออกตัวแรงๆกระชากกระชากแรงๆอ่ะขาด
แล้วบรรทุกหนักเกี่ยวไหม
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวเนาะ
หนักเนี่ยแรงกดมันก็ ลงถนนอยู่แล้วมันก็ค่อยๆไป
อ่าครับ
ส่วนมากเจอแต่รถแต่ง
อ๋อ
ขาด
ครับ
รถที่ขับเร็วๆวัยรุ่นเนี่ย
ครับ
คนใช้งานปกติไม่ค่อยเจอ แต่อาการตัดอย่างที่บอกอ่ะแก้ง่ายๆเลยก็คือ แกะออกมาแล้วก็อาจจะระบีบ้างตรงไหนที่มันแห้งแล้วก็ล้างทำความสะอาด
ครับ
นอกจากรอบเกินมันอ่ะ24,000ไปแล้วอ่ะ
อืม
แกะออกมาถ้าเกิดชามใบพัดชามเม็ดอะไรพวกนี้มันสึก
อืม
ว่าเม็ดสึกเราก็ต้องเปลี่ยนหมด
อ่าต้องเปลี่ยน
ครับ
อันนี้สเปคเติมลมนี้เท่าไหร่พี่ยางหน้า
ให้29ครับครับ
ยางหลังเท่าไหร่นะฮะ
33
33
ครับผม
อ๋อ
ถ้าเติมแข็งตรงนี้มันก็จะยารถมันจะเด้ง กระโดดเยอะเลย
ผมไปจำผิดผมจำเป็นหลัง36เช็คเบื้องต้นคืออะไรบ้างครับ
เช็คเบื้องต้นนะครับก็มีเช็คเบรกเช็คน้ำหล่อเย็นแล้วก็
ครับ
ลมยาง
อ๋อโอเคครับ
ครับผม นี่ basic เลย
ครับผม
ครับ
เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเสร็จแล้วนะฮะวันนี้ก็เปลี่ยนทั้งหมดเลยก็คือ กรองน้ำมันเครื่อง นะฮะน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ก็เป็นสังเคราะห์ทั้งหมดเลยนะฮะ ราคาก็อยู่ประมาณ 1,250 บาทเนี่ยครับ แต่ในสมุดเล่ม service ผมอะครับมันไม่ได้ลงครั้งแรกนะฮะที่เชียงใหม่ ทางร้านนั้นเขาไม่ได้ลงไว้ให้นะฮะว่าเราเปลี่ยน เขาก็เลยแจ้งมาว่าให้เราไปหา ใบเสร็จมาแล้วเขาจะลง ให้เรานะฮะ เพราะว่าเขา เกรงว่ามีลูกค้าบางคนครับไปเปลี่ยนตามร้านเล็กๆมานะฮะ แล้วก็มาแจ้งเขาว่าเปลี่ยนที่ศูนย์นะฮะแล้วให้มาลงสมุด เขาเลยจำเป็นต้องขอดูใบเสร็จครับว่าเราเปลี่ยนที่ศูนย์ฮอนด้าแน่ๆ นะฮะ วันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆดูแล้ว รักชอบพอแล้วนะครับ รบกวนเพื่อนๆช่วยกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณจากใจครับจากวัยรุ่นหนีเที่ยว